คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถออกจากห้างป้ายแดงสภาพใหม่ พร้อมใช้งานเป็นรถมือเดียวนะคะ ได้กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะคันนี้สภาพเดิมๆนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ 3 ชั้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้นะคะแอร์ของเขาก็ค่อนข้าง ดูดีไซน์ออกมาด้วยสวยงามนะคะท่านผู้ชมคันนี้แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของ สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงมีรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมดูกับรถ TOYOTA REVO 2.4 E PLUS PRERUNNER ปี 2017 ไปชมกันค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถออกจากห้างป้ายแดงสภาพใหม่ พร้อมใช้งานเป็นรถมือเดียวนะคะ ได้กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ 3 ชั้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาย่อมเยา ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,600 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตพาท่านผู้ชมชมรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆ วารันตีศูนย์ เช็คศูนย์ตลอดนะคะท่านผู้ชม แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ และที่สำคัญหน้ายางของเขานะคะคันนี้ หน้ายางของเขา 265/65 R17 แม็กเดิมๆจากโรงงานและที่สำคัญยางปี 2022 ยางปีใหม่สีเส้นพร้อมใช้งานยาวๆเลยค่ะท่านผู้ชม ถัดมามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันก่อนนะคะ กระจกมองข้างของเขาตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะท่านผู้ชม ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ตรงข้างบนนี้ และไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ยาวๆซ้ายขวาเลยทีเดียวค่ะ มีกันสาดมาให้ครบนะคะท่านผู้ชมรุ่นนี้ มือจับของเขาเป็นมือจับโครเมียมนะคะ ตัดกันกับสีรถบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆค่ะ ด้านข้างมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ภายในของเขาดูกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ภายในของเขานะคะนั่งสะดวกสบายนะคะท่านผู้ชมเป็นรถ 4 ประตูยกสูงกับเกียร์ออโต้ราคาย่อมเยา ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวาง นั่งสะดวกสบายและที่สำคัญเป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะคะท่านผู้ชมคันนี้เบาะเดิมๆไม่ขาดไม่ยุ่ยนะคะ อย่างที่บอกว่ารถปี 2017 นะคะท่านผู้ชม สภาพเบาะก็ยังเดิมๆนะคะท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันก่อนเลยค่ะ เป็นรถกระบะยกไฟดวงที่ 3 ของเขาจะอยู่ตรงประตูด้านหลังตรงนี้นะคะ สวยๆเลย ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ มือจับของเขาจะเป็นแบบโครเมียมรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ที่สำคัญคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มีบันไดด้านหลังให้ด้วยนะคะ ขึ้นสะดวกสบายนะคะท่านผู้ชมแม็กไลเนอร์ของเขาก็สภาพพร้อมใช้งานนะคะ รถคันนี้บอกเลยว่ารถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเจ้าของเดิมดูแลดีมาก รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะคะ warranty ศูนย์ตลอดนะคะคันนี้สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานอย่างที่บอกเลยนะคะ ภายในของเขากว้างขวางคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะกับรถ TOYOTA REVO 2.4 E Plus คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงกับราคาย่อมเยาผ่อนราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 7,600 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ถัดมาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ มือจับของเขาตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลากยาวลงมาตรงนี้เลย และที่สำคัญตรงนี้เขาหุ้มหนังมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมาให้เราเรียบร้อย ด้านข้างของเขาก็มีช่องวางแก้วให้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายนะคะท่านผู้ชม แอร์ของเขาก็ค่อนข้าง ดูดีไซน์ออกมาด้วยสวยงามนะคะท่านผู้ชมคันนี้แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 147,645 กิโลนะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่าไมล์แท้ๆนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ของเราไมล์แท้เราบอกไมล์แท้นะคะท่านผู้ชมพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับ volume เสียงเพลง FM AM ได้เช่นกันค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เช่นกันนะคะคันนี้ คอนโซลตรงกลางตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญเปิดเพลง FM AM ได้เช่นกันค่ะตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ระบบแอร์ก็ปรับระดับได้เช่นกันค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกนะคะรถปี 2017 เกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงราคาย่อมเยาค่ะคันนี้ ไปยิงจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ถัดมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,393 ซีซี 150 แรงม้า เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะท่านผู้ชม บอกเลยว่าปกติเราจะเห็นเครื่องยนต์ 2.4 นี้เป็นเกียร์ธรรมดาเยอะแยะเลยนะคะท่านผู้ชม แต่คันนี้ตอบโจทย์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายได้ 4 ประตูยกสูงด้วยนะคะ ราคาย่อมเยาสุดคุ้มแน่นอนค่ะกับคันนี้ สภาพเดิมๆ หญิงการันตีได้นะคะว่ารถของเราไม่เคยชนหนัก ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ 100% ค่ะน็อตของเราไม่เคยขยับนะคะท่านผู้ชมคานหน้าเดิมๆ แก้มข้างเดิมๆ จะเห็นได้ชัดเจน วารันตีศูนย์ตลอดนะคะรถสภาพมือเดียวออกห้างป้ายแดง ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะว่ารถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นสุดคุ้มสุดพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ กับค่าตัวคันนี้ ราคา 599,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม สามารถออกง่ายอนุมัติไวภายใน 30 นาทีนะคะท่านผู้ชม มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นานถึง 6 เดือนนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของ สามารถโทรหาหญิงได้ที่ 0856113435 เบอร์โทรเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะคะ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ แบบนี้ ราคา 599,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 บาท ห้ามพลาดกับโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะ สามารถโทรหาหญิงได้ที่ 0856113435 เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ